แอนทองประสมเปิดตัวสามีใหม่ เป็นละครที่หลายคนต่างตั้งตารอชมกันไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องเกมรักทรยศ The Betrayal ที่เตรียมออกอากาศทางช่อง 3 ซึ่งเป็นผลงานรีเมคจากซีรีส์ชื่อดังของประเทศอังกฤษ Dr. Foster ที่กวาดรางวัลและได้รับความนิยมอย่างมากมายมาแล้วทั่วโลก โดยก่อนหน้านี้ทางช่องยังได้ปล่อยภาพโปสเตอร์แรกของสองนักแสดงนำแอนทองประสม และอนันดาเอเวอริงแฮม ที่ทำเอาแฟนซีรีส์อยากติดตามไม่แพ้ต้นฉบับ โดยเรื่องย่อเป็นเรื่องราวชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบของคุณหมอเจน แอนทองประสม ต้องพังทลายลงเมื่อพบว่าอาทิน อนันดา สามีของเธอนอกใจ ท่ามกลางคนรอบกายที่ต่างรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ ซึ่งจุดเริ่มต้นเกมรักทรยศจึงเริ่มขึ้น โดยเรื่องนี้ทางช่อง 3 ร่วมกับบริษัท JSL Global Media เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ซื้อมาจาก BBC Studios ประเทศอังกฤษ และได้มาผลิตในเวอร์ชั่นไทย ล่าสุดแอนได้ออกมาโพสต์ภาพคู่อนันดาสามีในเรื่อง ขณะที่ทั้งสองกำลังถ่ายละครด้วยกัน พร้อมลงแคปชั่นว่า เรื่องนี้สามีเซ็กซี่มาก @อนันดาเอเวอริงแฮม #เกมรักทรยศ เจอแคปชั่นนี้เข้าไปก็ทำเอาแฟนๆต่างพากันถูกอกถูกใจกันสนั่นไอจีเลยทีเดียว